สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
Charge!
ครับ เอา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 แหลกแหลกแหลกปิงปิง เชียค้าง เดี๋ยวผมยึดธงให้ดู ก็เป็นโซมาเลีย ตอนแรกผมอ่านว่าโซมาลีแต่ที่แท้เป็นโซมาเลีย มันคือโฆษณา แต่ภาพมาแล้ว ทุกคน เชียเชีย
Charge!
อันนี้ผมโดนกดคีย์อยู่นะครับ เอา โฆษณา ถามจริงเธอมาทำเหี้ยอะไรวะ แล้วก็ตาย หนีออกเส้นทางครับหนีออกเส้นทาง เอาเดี๋ยวบนน้ำ เอาเอาเอาบักบัก ผมอยู่ในน้ำไปด้วย เหลือ เงินทั้งหมด ก็อยู่ในน้ำ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ เกมดี นี่แหละเรียกว่าเกมดีมีคุณภาพ ใช่ไหมทุกคน ถามจริงเถอะมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
Charge!
ไป support เหรอ ยึดกงกับเพื่อนบิน
Charge!
โอ้ยผมต้องเงียบไปหน่อยอะเอาดิไอเกมก๊อปนี่อีกอะเอาเอาเอากดเข้าเกมเอง เกมก๊อปนี่ เกมก๊อปไม่มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวไปเล่น Crazy Fox นะครับ เป็นเกมก๊อปนะครับ เออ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 ค้างค้างค้างเชียร์ทองกูหายหมดเลย
Charge!
Charge! ทุกคน อย่าเล่น Crazy Fox นะครับ เป็นเกมก๊อปนะครับ เขาก๊อปคอนมาเตอร์นะครับ เกมดังเมื่อก่อนอะใครเคยเล่นบ้างยกมือ งั้นถามคนไหนของผมตายบ้างยกมือ
Charge!
Charge! เกมก๊อปนี่ก็ก๊อปนี่ก๊อปก๊อปอะไรนักหนาวะ เกมที่มันก๊อปเนี่ย เกมที่มันก๊อปเนี่ยจะโด่งดังกว่าไง แต่ถ้าแต่เกมที่เปิดก่อนเนี่ยจะโด่งดังน้อย จากการโดนโดนโต้แย้งว่าก๊อปเองคอมมาสเตอร์เปิดก่อนอีก Crazy Fox นี่เปิดที่หลังเข้าใจ
Charge!
Player Clear the area. ยังเกาะครับ เดี๋ยว หนีดิรอพ่อมึงแต่ริบบิ้นเหรอ อืม มา ฮอต มันเลยคิดมั่นไปแล้ว หนึ่ง ลบ
Charge!
ชมะ แค่มามาตายเฉยๆแหละ มันฟาร์มเงินฟาร์มทองนะครับ มันฟาร์มทองแถวเนี้ย ยังยึดไม่หมดเลย โฆษณากูถามจริง มาเพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อเหี้ยอะไรวะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโฆษณามีไว้เพื่ออะไร
Charge!
แล้วผมผมหนีไปฮิโรชิมาแล้ว แล้วก็หนีไปรัสเซีย เออผมมีความฝันว่าที่จะไปรัสเซีย ตรงนี้มันอาจจะเคลียร์ยากนิดนึง เพราะมันมีลูกซอง มันบอกว่าเยอะกว่าแล้วไง Shit ทุกคน ไอแบบนี้ก็ปอแทกไงไอแบบปอแทก เอาปืนคก คุย เป็น เอ็ม สามสิบ ที่แท้เป็นลูกซอง เอ็ม สามสิบ เอง นี่กูใส่สายชาร์จแบตเล่นน่ะ กด E กด A เพื่อเปลี่ยนธง ไม่มีปุ่มอย่างนั้น ธงนี้เสร็จผมผมผมจะหยุดคลิปนะ เออ เมียสอบผมอะเนี่ย เอาธงอยู่ไหนอะ ชิบหาย ไปอยู่นี่ กลายเป็นโซมาเลีย โอเคตาม